สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วครับวันนี้เราทำการทอยดิน สองรถครับ น่าจะ นี่ครับกำลังตักครับ นี่ก็รถ MU เราครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มือจกสายโหดนะครับ กำลังตักดินครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมือจกสายโหดนะครับ นี่ครับ กำลังตักดินครับ200เที่ยวครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ นี่ครับรถทีมงานเก่าครับเรียกใช้ครับ นี่ตักดินครับไปเทหน้างานครับ เดี๋ยวจะถ่ายหน้างานให้ดูครับ วันนี้ก็เราใส่น่าจะ11ตักครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมือจกนะครับ นี่ครับ เน็ตน้อยครับ ลุงกะลา ครับ กำลังออกครับ ครับ กลับมาชม กำลังจะไปหน้างานนะครับ นี่ครับ เรากำลังจะไปหน้างาน นี่กำลังพาชมบรรยากาศในรถนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมือจกสายโหดนะครับ หน้างานเราก็อยู่ไม่ห่างจากนี่ครับ อันนี้ก็ทางเส้นนาผมครับ นาบ้านดอนเชียงยืนครับ เรากำลังไปนะครับ เนี่ยรู้จักอยู่บ่ นาอยู่ไส นาลุงอยู่ไส นี่ไงครับ อยู่ซ้ายมือนี่ครับ เริ่มจากป่ายูคานี่แหละครับ ไปถึงนู่นเลยครับ เนี่ยแม่นไปเลยเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ กำลังถ่ายทอดให้ชมครับ เสี่ยวัตเตอร์วันนี้โทรไปก็ไม่รับนะครับ เอาไปชมบรรยากาศด้านล่างนะครับ ครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ นี่ครับหน้างานของเราครับ ถมประมาณเกือบ 200-300 รถเนี่ยครับ ยังไม่ได้ถึงไหนเลยครับ เราเพิ่งทำงานตอนเที่ยงนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ คลิปนี้ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ